สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักชาววันพฤหัสบดีทุกๆคนนะคะ วันนี้เรามาทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดวันพฤหัสในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ดวงเป็นเรื่องการงานเงินนะคะ แล้วก็ความรักแล้วก็ ในส่วนสุขภาพสิ่งที่คุณต้องระวังในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ หน้าไพ่ทั้งหมดเป็นพลังงานโดยรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงของคุณเพียงคนเดียวนะคะ สิ่งไหนดีๆเก็บเอาไป สิ่งไหนไม่ใช่เพื่อนอย่าใส่ใจวางไว้ตรงนี้นะคะ ก่อนอื่นจะรับชมคลิปนี้ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ ไพ่การงานของเพื่อนๆชาววันพฤหัสนะคะ คุณได้ไพ่พระคเนศรจนาสังทอง เทพธิดาพระจันทร์ งานของคุณนะคะเหมือนเป็นช่วงขาขึ้นนะ บางคนเนี่ยคุณได้โอกาสนะหรือได้งานใหม่ หรือช่องทางใหม่ๆที่คุณทำแล้วคุณได้เงินเพิ่มอ่ะได้เงินมากยิ่งขึ้น หรือช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังปังนะ มีคนนิยมชมชอบคุณนะคะ ถ้าใครเนี่ยทำในโลกออนไลน์ หรือทำในส่วนการขายของนะคะ สินค้าเครื่องดื่ม หรืองานบริการ งานประชาสัมพันธ์ หนังสือพิมพ์โฆษณา หรือในส่วนของงานที่คุณจะต้องเจอคนมากมายนะคะ งานองค์กรที่คุณจะต้องพบเจอผู้คนนะคะ ค่อนข้างให้คุณให้ผลประโยชน์ที่ดีสำหรับตัวคุณนะคะ เพื่อนๆเนี่ยมีความโดดเด่นอันเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะ ความมีน้ำใจ ความอ่อนโยนที่อยู่ภายในตัวคุณ บุคลิกการแต่งกายนะคะ แล้วก็ความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเนี่ยที่โดดเด่นทำให้ผู้คนเนี่ยยอมรับในตัวคุณ เชื่อมั่นในตัวคุณ แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าเห็นคุณเนี่ยเป็นไอดอลนะคะ เป็นแบบคนสำคัญที่เขาจะต้องเชื่อฟังนะ ยึดถือยึดมั่นประมาณนี้เลยนะคะสำหรับใครหลายๆคนนะคะ ช่วงนี้จะทำอะไรก็เหมือนกับดูดีในสายตาของเพื่อนร่วมงานไปซะทุกอย่างเลยนะคะ แต่ว่ารจนากับสังทองเพื่อนๆก็ยังมีอุปสรรคในเรื่องการทำงานนะ มันเหมือนเป็นปัญหาเก่าที่คุณต้องกลับมาใส่ใจกลับมาคิดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยบางคนปวดหัวกับเรื่องงานที่มันมาจากบุคคลอื่น เรื่องราวอื่นๆที่เราเป็นคนแก้ไขหรือเราเป็นคนตัดสินใจหรือตัวเราเองเนี่ยเป็นหัวใจหลักขององค์กรนั้นๆนะคะ หรือว่ามีหน้าที่ในการตัดสินคนอื่น อันนี้คุณค่อนข้างลำบากใจนะ แล้วก็เหมือนปัญหาที่ผ่านมาในอดีตอะเราใช้วิธีแก้ผ้าแก้อะไรนะ แก้หน้าเอาผ้ารอด หรือประมาณว่า หนทางแก้ไขเฉพาะหน้าด่วนๆไปก่อน โอเค มันแก้ไขได้นะ แต่ว่าสิ่งนี้นะคะ อาจจะกลับมาเป็นปัญหาให้คุณจะต้องแก้ไขอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ให้ระวังนะคะ บางทีเป็นปัญหาซ้ำๆเรื่องราวที่ต้องจัดสรรจัดการกับบุคคลอื่น หรือคนอื่นน่ะเข้ามาสร้างความวุ่นวายในหน่วยงานหรือองค์กรหรือสร้างความไม่สบายใจให้ตัวคุณเอง ช่วงนี้ให้ปล่อยวางแล้วก็อย่าคิดมากนะคะ ซึ่งไพ่3ใบนี้ในเรื่องงานของคุณนะที่จริงแล้วอุปสรรคของคุณมีน้อยมากเลย หลายคนเนี่ยคุณมีเรื่องการช่วยเหลือนะจากเพื่อนร่วมงาน หรือการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะเจ้านายก็ได้นะคะ ให้โอกาสงานใหม่ ให้โอกาสดีๆ บางคนมีโอกาสได้รับผิดชอบงานที่ทำให้ตำแหน่งของคุณน่ะ ดีขึ้น หรือการรับผิดชอบงานนี้ทำให้คุณประสบความสำเร็จจนคนอื่นน่ะเขายอมรับในตัวของคุณนะคะ แล้วเพื่อนๆเนี่ยมีแนวโน้มว่าคุณน่ะจะนำเงินในส่วนที่ได้จากการงานน่ะ มาสร้างบุญสร้างกุศลด้วยนะคะ เทพธิดาพระจันทร์เนี่ยนะมีการสร้างบุญสร้างกุศลและทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับใครที่คุณทำงานเหนื่อย ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นงานแบบที่ไม่ต้องเหนื่อยมาก อาจจะใช้สมองในเรื่องการทำงานมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้ามีปัญหาที่จะย้ายงานเปลี่ยนงานนะก็ทำได้นะเพื่อนหางานใหม่ที่แบบว่า เป็นการลงทุนน่ะเป็นการแบบหาอาชีพที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จมากกว่าเดิมก็ได้สำหรับหน้าไพ่3ใบนี้นะคะในส่วนการเงินพระอรุณเทพบุตรเทพพระอังคารท้าวสัตรสนะคุณมีเรื่องการเดินทางเกี่ยวกับการเงินนะคะแล้วทำให้คุณได้เงินได้โอกาสดีๆในชีวิตนะที่คุณจะสร้างเม็ดเงินให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้นแล้วขอบอกว่าชาววันพฤหัสในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะหน้าไพ่1 2 3 4ใบ5ใบนะเพื่อนๆมีโอกาสที่จะได้รับโอกาสเรื่องการเงินแบบฟลุกๆ1อาจจะเป็นงานใหม่2นะคะเป็นการเสี่ยงโชค3ก็จะเป็นการลงทุนที่คุณทำไปแล้วอ่ะแล้วมันมีผลทำให้เงินของคุณน่ะได้พิเศษได้มากยิ่งขึ้นนะคะบางคนมีเรื่องการเดินทางที่ทำให้คุณได้เงินแล้วรถราพาหนะก็เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ อยากจะบอกทุกคนว่าอาจจะไม่ได้เป็นในส่วนนี้ทุกคนนะคะแต่ว่ามีเกณฑ์ว่าคุณจะมีความโชคดีในเดือนพฤศจิกายนนี้แน่นอนนะคะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่อง เงินนะคะการเงินแล้วก็ ความโชคดีในเรื่องการงานนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะเทพอังคารท้าวสัตรสเนี่ยเพื่อนๆนะคะยังอยากที่จะเก็บหอมรอมริบแต่ช่วงนี้อาจจะไม่ได้เก็บนะคะมีเงินเข้าออกอย่างชัดเจนนะเทพพระอังคารนะคะคุณเองก็ยังมีเรื่องที่ต้องเสียเงินนะเสียเงินจากความใจร้อนของตัวเองอะเสียเงินจากแบบตัดสินใจรวดเร็วนะคะตัดสินใจรวดเร็วเรื่องการเงินเกินไปก็อาจจะทำให้ผิดพลาดอันนี้ต้องระวังนะคะแล้วก็ ส่วนใหญ่การเงินมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ให้ความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณได้พระอสุรินราหูพญาครุฑกับนางกากีกุมารทองนะคะ ขอพูดในส่วนของคนโสดนะคะ คุณน่ะเป็นคนที่เจออุปสรรคในความรักมามากนะ หลายคนอยากเป็นโสดสนิทโสดแบบว่าไม่ต้องการใครแล้ว กุมารทองอยากเจอคนรักที่คบกันไปจนถึงตลอดรอดฝั่งนะคะ แต่ช่วงนี้มีเกณฑ์ว่าคุณจะเจอคนในลักษณะที่ดูภายนอกนะคะ เหมือนคนมีเงินมีทองฐานะดี อันนี้ให้คุณดูดีๆด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งในเรื่องรักสามเศร้าก็ยังคงมีอยู่นะ ถ้าคุณนะคะมีความสัมพันธ์กับใครช่วงนี้ก็ให้ระวังในส่วนนี้ไว้ด้วย บางคนก็จะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ เป็นคนคุยมีตัวเลือกนะคะ หรือว่าอาจจะคบกันในสถานะไม่ชัดเจนก็ได้นะ มันจะมีอุปสรรคในเรื่องการแบกรับภาระในเรื่องการเงิน หรือว่า เขาอะมีความสามารถอันโดดเด่นอย่างหนึ่งที่ทำให้ตัวคุณพอใจค่ะ พอใจและรับได้ในสถานการณ์นี้นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองนะคะ คุณก็ยังมีโอกาสที่คุณจะเจอคนนะคะ คนใหม่อาจจะเป็นคนที่อายุแตกต่างจากตัวคุณนะคะ ก็ค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวนะคะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ พระอสุรินราหูพญาครุฑกุมารทอง3ใบนี้นะคะ มีอุปสรรคเรื่องการเงินทำให้คุณทะเลาะกันทำให้คุณไม่เข้าใจนะคะ บางทีเนี่ยเป็นเรื่องรักสามเศร้าในบางคู่นะคะ ไม่ใช่ทุกคู่นะ มันเหมือนเป็น ปัญหาคาราคาซังมาก่อนนะคะ หรือบางคนเนี่ยคุณอาจจะต้องแบกรับภาระการเงินของครอบครัวนะคะ จึงทำให้ช่วงนี้นะคะ อาจจะมีปัญหาที่ทำให้คุณไม่เข้าใจกัน หรือในบางส่วนก็จะเป็น โอกาสเรื่องการเงินเนี่ยแหละค่ะที่มาจากคนรักคู่ครองนะบางคนได้เงินได้ทองจากคนรักด้วยนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์ของคุณยังไปได้ในสถานการณ์นี้ พระอาสุรินราหูอาจจะต้องลดในเรื่องทิฏฐิของตัวเองในเรื่องอารมณ์ให้มากยิ่งขึ้นนะคะ มีอะไรให้ตัดสินใจกันอย่างมีเหตุผล ถ้าเป็นความสัมพันธ์ลับๆ หรือความรู้สึกภายในใจก็ให้คุณยึดในเรื่องศีลข้อ3ไว้ด้วยนะคะสำหรับสุขภาพของคุณนะคะ คุณได้พญาสุครีพระแม่ธรณี พระอาทิตย์นะคะ ที่จริงคุณเป็นคนที่ค่อนข้างแข็งแรงนะ จะไม่ค่อยป่วยง่ายนะคะ แต่ว่าถ้าคุณจะป่วยคุณจะต้องใช้ระยะพักฟื้นนะค่อนข้างนาน เพื่อนๆต้องระวังสุขภาพของตัวเองชาววันพฤหัสนะคะ คุณอาจจะเจ็บคอเสียงไม่ค่อยมีช่วงนี้อากาศ เย็นอากาศชื้น ระวังโรคหวัดภูมิแพ้นะคะ บางคนเป็นโรคเกี่ยวกับปอดถุงลม หรือว่าหอบหืดนะคะ อันนี้ต้องระวังไว้ด้วยนะคะ แต่ไม่ได้เป็นทุกคนนะคะสำหรับสิ่งที่คุณต้องควรระวังนะคะ พระนารายณ์บรรทมสินธุ์พระแม่นางกวักก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ในส่วนใบนี้คือ บางทีเป็นขาขึ้นหรือบางทีเราได้โชคได้รับโอกาสดีๆมีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะโดยเฉพาะเรื่องการงานอยากให้เพื่อนๆนะคะอย่าชะล่าใจในบางสิ่งบางอย่างที่คุณเนี่ย ไม่ได้ให้ความสำคัญนะคะเพราะว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่กลับมามีปัญหาหรือบางคนนะคะคุณนิ่งนอนใจมากเกินไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินหรือการแก้ไขปัญหาในส่วนไหนนะคะเพราะว่าสิ่งนี้มันอาจจะทำให้มันเป็นปัญหาที่ทำให้คุณแก้ไขยากนะคะ พระแม่นางกวักคุณมีโอกาสที่จะได้รับโชคนะได้รับสิ่งดีๆนะคะเข้ามาในชีวิตในเดือนพฤศจิกายนนี้คุณมีเกณฑ์ที่อาจจะได้รับของสิ่งของต้องประสงค์หรืออะไรที่คุณพอใจนะอาจจะเป็นจากคนรักหรือคุณซื้อไว้ด้วยตัวของคุณเองบางคนก็บ้านที่ดินนะคะให้โชคให้สิ่งดีๆกับคุณนะคะสำหรับการทำนายก็มีเท่านี้นะคะ